สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ดิฉันชื่อนาโน
ผมไมโครครับ
วันนี้เราสองคนจะมาให้ความรู้เรื่อง ประสิทธิภาพการวัดกัมมันตภาพรังสี
ก่อนอื่นเรามาดูกันก่อนนะครับว่าประสิทธิภาพการวัดกัมมันตภาพรังสีมีอะไรบ้าง ซึ่งจะแบ่งด้วยกันเป็น2ประเภทคือ ประสิทธิภาพสัมบูรณ์และประสิทธิภาพภายในครับ
เอ๊ะแล้วเพื่อนๆรู้ไหมว่าประสิทธิภาพการวัดคืออะไร
มันคืออะไรวะ อ๋อ รู้แล้ว ประสิทธิภาพการวัดเป็นค่าที่บอกให้ทราบว่าระบบวัดมีความสามารถในการวัดรังสีได้ดีเพียงใด ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับองค์ประกอบหลายๆอย่าง เช่น ชนิดของหัววัด ชนิดของรังสี การจัดระบบวัด ใช่ไหมครับคุณนาโน
ว้าว เก่งจังเลยค่ะ
ของมันแน่อยู่แล้ว
เรามาดูประเภทแรกกันก่อนเลยนะคะ ประสิทธิภาพสัมบูรณ์ ซึ่งค่าประสิทธิภาพสัมบูรณ์นี้จะขึ้นอยู่กับสมบัติของหัววัดรังสี ลักษณะการจัดวางต้นกำเนิดรังสีกับหัววัด ซึ่งได้แก่รูปร่างของต้นกำเนิด และระยะห่างระหว่างหัววัดกับต้นกำเนิดรังสี ประสิทธิภาพสัมบูรณ์ของระบบหาได้จากสมการ epsilon ABS เท่ากับจำนวนสัญญาณที่นับได้ ส่วนจำนวนกัมมันตภาพรังสีที่ปล่อยจากต้นกำเนิด เมื่อ epsilon ABS เป็นประสิทธิภาพของระบบวัดรวมทั้งหัววัดรังสี หรือจะเขียนสมการใหม่ได้เป็น epsilon ABS เท่ากับ CPM ส่วน DPM ค่ะ เมื่อ CPM เป็นปริมาณนับอนุภาคที่นับได้ในหน่วยครั้งต่อนาที ส่วน DPM จะเป็นปริมาณอนุภาคที่เกิดขึ้นจากการสลายตัวของต้นกำเนิดรังสีในขณะที่วัด และประเภทที่2นะคะ ประสิทธิภาพภายใน ค่าประสิทธิภาพภายในนี้จะขึ้นกับสมบัติของหัววัดแต่เพียงอย่างเดียวค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ หาได้จากสมการ epsilon int จะเท่ากับจำนวนสัญญาณที่นับได้ ส่วนจำนวนกัมมันตภาพรังสีที่เข้าหัววัดค่ะโดยเราจะสังเกตได้ว่าค่าประสิทธิภาพสัมบูรณ์และค่าประสิทธิภาพภายในนี้จะมีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน ซึ่งเราจะพิจารณาจากลักษณะการวางต้นกำเนิดรังสีค่ะ จากรูปนะคะจะเห็นได้ว่าต้นกำเนิดรังสีให้กัมมันตภาพรังสีออกมาเท่ากันทุกๆทาง ซึ่งจะวางห่างจากหัววัดเป็นระยะดี หัววัดรังสีจะมีรัศมี A จำนวนกัมมันตภาพรังสีที่ตกกระทบหัววัดก็คือกัมมันตภาพรังสีบริเวณรูปกรวยสามเหลี่ยม ซึ่งจะมีพื้นที่หน้าตัดของหัววัดรังสีเป็นด้านฐานของกรวย จะมีค่าเท่ากับจำนวนรังสีที่ปล่อยออกมาจากต้นกำเนิดรังสี คูณด้วยโอห์มส่วน4พายเมื่อโอห์มคือมุมตันของหัววัดที่มองเห็นจากต้นกำเนิด สามารถเขียนเป็นความสัมพันธ์ได้ดังต่อไปนี้นะคะ epsilon int เท่ากับ epsilon ABS คูณด้วย4พายส่วนโอห์มค่ะ ซึ่งในทางปฏิบัติแล้วนะคะ เราจะนิยมใช้ค่า epsilon ABS มากกว่าค่า epsilon INT เพราะว่าสามารถทำการทดลองหาค่าได้สะดวกกว่านั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เมื่อกี้นะคะ เราได้เรียนรู้ถึงประสิทธิภาพการวัดไปแล้ว คราวนี้เรามาทดสอบกันเลยดีกว่าว่า คุณรู้จริงหรือเปล่า คำถามของเรานะคะจะมีอยู่ด้วยกัน2ข้อ ข้อแรกก็คือ ประสิทธิภาพการวัดที่ขึ้นกับสมบัติของหัววัดเพียงอย่างเดียว จะจัดเป็นประสิทธิภาพการวัดชนิดใด และข้อที่2นะคะ ในทางปฏิบัติแล้วเรานิยมใช้การวัดค่าประสิทธิภาพสัมบูรณ์ หรือประสิทธิภาพภายในมากกว่า และเพราะเหตุใดกันนะคะ
อ๋อ ผมรู้แล้ว แล้วเพื่อนๆล่ะ ตอบกันได้หรือเปล่าครับ ลองกลับไปคิดกันดูนะครับ และวันนี้ผมไมโคร
และดิฉันนาโนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ